Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูไก่ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษคุณครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็ยังคงจะต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ในเรื่องของ What does he do What does she do นะคะ แต่วันนี้เราจะมาต่อเนื่องในเรื่องของ Place of work ออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ Place of work อ่า นั่นก็คือสถานที่ทำงานนะคะ ในหัวข้อที่ผ่านๆมาเรารู้จักอาชีพของแต่ละคนแล้วว่าอาชีพอะไร เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะว่าเขาจะมีสถานที่ที่เขาทำงานอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ที่หนึ่งนะคะอ่าสถานที่นี้ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ shop shop พอจะทราบกันไหมคะ ว่าคำนี้คืออะไรอ่าคุณครูยังไม่บอกความหมายนะคะ ให้เด็กๆลองเดาความหมายกันเองนะ ต่อไปค่ะ คำต่อไปอ่ามีสัญลักษณ์แบบนี้นี่พอจะรู้กันไหมคะ พอจะเดากันออกไหมเอ่ย Hospital Hospital ออกเสียงตามคุณครูนะคะ Hospital อ่าคำต่อไปเลยค่ะ มีเด็กๆนักเรียนด้วยนะคะ School School เสียงตามคุณครูนะคะ School เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อไปเนาะอ่ามีแบบนี้คืออะไร Police station Police station Repeat after me ออกเสียงตามคุณครูนะคะ Police station Police station โอเคค่ะ คำต่อไปนะคะ Taxi Taxi เสียงตามคุณครูนะคะ Taxi โอเคค่ะ คำต่อไปเลยค่ะอ่ามีเครื่องบินด้วยเนาะอ๋อ มันจะเป็นที่ไหนกันล่ะเนี่ย Place of work นะคะ Airport Airport ออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ Airport คำต่อไปค่ะ อ่า มีเสาๆขึ้นมาด้วย เอ๊ะ มีเสาอากาศด้วย จะเป็นที่ไหนนะ ออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ที วี station ที วี station เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ very good โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะ อ่า คราวนี้นะคะ หลังจากที่เราออกเสียงคำศัพท์แล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะมาหาอะไรทำสนุกสนุกแล้วแหละ อ้าว เด็กๆนะคะ จะได้ทำเนี้ยลงไปในสมุด อ่ะ เป็นเกมสนุกสนุกเลย เด็กๆดูนะคะ Place of work อ่า ที่คุณครูพาเด็กๆอ่านออกเสียงไปเมื่อกี้เนี้ย มีคำศัพท์อยู่ในสไลด์นี้นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำก็คือ เด็กๆไปทำลงในสมุดแม่คุณครูนะ แล้วเรียงลำดับมาให้ถูกเลยว่าคำศัพท์ตัวไหนขึ้นต้นก่อนนะคะ เรียงตามลำดับพยัญชนะนะคะ ในเรื่องของ place of work อ่ะ เพื่อเป็นการทบทวนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกับคุณครูเลยนะคะ คำแรกนะคะ shop hospital school police station taxi airport ที วี station โอ้ย คลิปนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สนุกด้วยนะคะ place of work นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปที่เราจะ start ในเรื่องของ place of work ต่อไป ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วชั่วโมงหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ ว่าคำศัพท์ตัวไหนจะขึ้นก่อนขึ้นหลังนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ See you later. Goodbye. สวัสดีค่ะ.